อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะครับ มาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom In นะครับ มาเจอกันในวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์นี้นะครับ 27 ตุลาคม 2568 เดี๋ยววันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหว แล้วก็ประเด็นของตลาดหุ้นรอบโลกในช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ต่อเนื่องมาจนถึงต้นสัปดาห์นี้ วันนี้ครับเราจะเห็นสัญญาณเชิงบวกมาจากตลาดต่างประเทศกันหลายตลาดทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไล่เรียงมาตั้งแต่ศุกร์ที่แล้ว ต่อเนื่องมาทางฝั่งตลาดเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นเองขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ เกาหลีใต้เองขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ บรรยากาศการลงทุนถือว่าดูดีมากทีเดียวช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ตามกันต่อว่าตลาดหุ้นไทยจะเป็นไปในลักษณะไหน ไปดูตลาดหุ้นอเมริกากันก่อนก็แล้วกันนะครับรายการของเรานำเสนอไปแล้วว่าปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลขสำคัญที่เราไม่ได้เห็นมาพักใหญ่ก็คือตัวเลข CPI หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับซึ่งทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเลื่อนการประกาศตัวเลขดังกล่าวออกมาจากภาวะ government shutdown นะครับ จนถึงตรงนี้เนี่ยจริงๆปัญหา government shutdown ก็ดูจะยังไม่จบนะครับแต่ตัวเลขก็ทยอยออกมาช้าหน่อยแต่ก็ได้เห็นแล้วนะครับตัวเลขเงินเฟ้อของฝั่งสหรัฐอเมริกาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับ 3% ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาจากรอบก่อนหน้านิดหน่อยรอบก่อนหน้านะครับประกาศตัวเลข CPI อยู่ที่ 2.9% แต่ตัวเลข 3% เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่าตลาดเนี่ยคาดการตัวเลขไว้สูงกว่านี้พอเงินเฟ้อนะครับออกมาไม่ได้พุ่งสูงอย่างที่หลายคนกังวลเนี่ยคนก็เลยมองว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยก็น่าจะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไม่ใช่แค่การประชุมรอบที่กำลังจะถึงในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับแต่หมายถึงรอบต่อๆไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็นเฟดนั้นทำการลดดอกเบี้ยในลักษณะที่บ่อยครั้งและต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วนะครับก็เลยบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีอย่าง NASDAQ ขึ้นมาถึง 1.15% เลยครับ S&P 500 ก็บวกขึ้นมา 0.79% แล้วก็ดาวโจนส์บวกขึ้นมาประมาณ 1% นะครับนอกเหนือจากเรื่องของเฟดแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนใน S&P 500 ปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยนะฮะที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยเขาบอกว่าประมาณ 70-80% เลยนะครับออกมามีผลประกอบการที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ซึ่งปกติแล้วนะฮะ บริษัทจดทะเบียนในอเมริกาเนี่ยก็มักจะมี ผลงานที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันอยู่แล้วนะครับโดยเฉลี่ยก็สักประมาณ 60% นะครับอาจจะ 60-40 นะครับ60 คือประกาศดีกว่าที่คาด 40 ประกาศแย่กว่าที่คาดหรือว่าเป็นไปตามคาดนะครับแต่ปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนในอเมริกาที่รายงานผลประกอบการดีกว่าคาดเยอะมากทีเดียวเกือบ 80% นับจนถึงตรงนี้นะฮะแต่ก็แน่นอนยังเป็นช่วงแรกของการประกาศผลประกอบการอยู่บริษัทที่ผลประกอบการดีๆอาจจะเร่งประกาศออกมาช่วงแรกๆก็เป็นไปได้เดี๋ยวต้องรอดูว่าสรุปแล้วเนี่ยไตรมาสที่ 3 ทั้งหมดนะครับพอประกาศออกมาครบผลประกอบการโดยรวมชนะ ความคาดหวังของนักลงทุนมากน้อยแค่ไหน แต่ช่วงต้นๆของการประกาศผลประกอบการออกมาเนี่ยยังถือว่าเป็นไปได้ในลักษณะที่ค่อนข้างดีนะฮะ ข้ามมาทางฝั่งของยุโรปนะครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วก็ถือว่า ใช้ได้นะครับอังกฤษบวกขึ้นมา 0.7% ฝรั่งเศสนะครับ ดัชนีหุ้นทรงตัวติดลบไปนิดหน่อยลงไปไม่ถึง 1 จุดนะครับขณะที่เยอรมันบวกได้ 0.13% แต่พอข้ามมาเอเชียเช้าวันนี้ครับหลายตลาดสดใสมากโดยเฉพาะญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยบวกขึ้นมา 1,092 จุดสำหรับนิกเกอินะครับแล้วก็ดัชนีณตรงนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่ดัชนีนิกเกอิ225 ทะลุ 50,000 จุดไปได้แล้วก็เช้าวันนี้ไปแตะจุดสูงสุดที่ 50,517 จุดด้วยนะครับก่อนที่จะแผ่วลงมานิดหน่อยตอนนี้ก็ 50,382 จุดนะครับบวกขึ้นมา 2.2% ช่วงนี้ครับเป็นช่วงของการเตรียมการประชุมเอเปกนะครับแล้วก็มีผู้นำหลายประเทศเนี่ย มีกำหนดการที่จะ ได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับทางฝั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เราตามกันหลักๆนะครับก็มีคุณสีจิ้นผิงอันนี้เราทราบกันดีแล้วนะครับกำหนดการน่าจะวันพฤหัสบดีนี้คงได้คุยกันแต่ที่เหลือนะครับหลายประเทศอย่างญี่ปุ่นเองก็มีความคาดหวังครับว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้เข้าพูดคุยกับทางฝั่งของคุณโดนัลด์ทรัมป์ด้วยเช่นกันแล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของการค้าเรื่องของเศรษฐกิจตามออกมานะครับช่วงนี้แนวโน้มหรือว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นสดใสเป็นอย่างมากอีกหนึ่งตลาดที่สดใสไม่แพ้กันก็คือเกาหลีใต้นะครับเช้าวันนี้คอสปีบวกแล้ว 2.34% ซึ่งทางฝั่งของคอสปีเกาหลีเนี่ยก็ทะลุ 4,000 จุดไปด้วยเช่นกันนะครับนะจนถึงปัจจุบันนี้ 4,032.49 จุดนะครับเป็นอีกหนึ่งตลาดที่สดใสมากแล้วก็สดใสต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี จากประเด็นเรื่องของการเมืองที่ชัดเจนขึ้นนะครับทั้งสองประเทศนี้พอมีเรื่องของผู้นำคนใหม่ แนวนโยบายต่างๆนะครับก็ถูกคาดหวังกันขึ้นมาแล้วหุ้นมันก็ปรับระดับขึ้นมาต่อเนื่องทีเดียว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าพอการเมืองมันเข้าร่องเข้ารอยเนี่ยตลาดหุ้นก็วิ่งไปได้ไกลเลยส่วนตลาดหุ้นจีนช่วงหลังๆก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะฮะเซี่ยงไฮ้เช้าวันนี้ก็บวกได้ 0.83% แล้วก็ฮ่องกงก็บวกขึ้นมา 0.99% นะครับโดยรวมตลาดหุ้นจีนก็พยายามจะไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆขณะที่อินโดนีเซียนะครับเช้าวันนี้เปิดบวก 0.24% ฟิลิปปินส์นะครับติดลบไป 0.85% แล้วก็มีเวียดนามนะครับที่บวกนิดหน่อยบวกขึ้นมา 0.26% อันนี้คือภาพรวมของความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นรอบโลกนะครับที่เกิดขึ้นนับจนถึงตรงนี้ฮะ บรรยากาศโดยรวมถือว่าเป็นไปในทิศทางเชิงบวกนะครับเดี๋ยววันนี้ รอดู ว่าตลาดหุ้นไทยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับเราอาจจะมีปัจจัยภายในประเทศเรื่องข่าว เศร้าที่ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วนะครับอาจจะกระทบกับบางภาคส่วนการประกอบธุรกิจในบางภาคส่วนอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าปัจจัยต่างประเทศในประเทศนะครับสรุปออกมาแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยจะเคลื่อนไหวกันในลักษณะไหนส่วนประเด็นข่าวนะครับเดี๋ยวลองไปดูพาดหัวข่าวของสำนักข่าวหลักๆทางฝั่งของ CNBC นะครับวันนี้ก็พาดหัวข่าวหลักเป็นนิกเกอิ225ที่ทะลุ 50,000 จุดได้เป็นครั้งแรกนะครับก็ตลาดคาดหวังครับคุณทากาอิชิกับคุณทรัมป์นะครับจะมีการพบปะกันบนเวทีเอเปกนะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยเจรจาเรื่องประเด็นเศรษฐกิจเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามข่าวนี้กันนะครับแต่หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยสดใสเป็นอย่างมากครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีตัวเลขเงินเฟ้อนะครับอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปเงินเฟ้อ รอบล่าสุดนะครับที่ประกาศออกมาเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่คาดนะครับตัวเลขเงินเฟ้อ headline inflation เนี่ยอยู่ที่ 3% เร่งตัวขึ้นมาจากเดือนก่อนหน้านิดหน่อยนะครับเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 2.9% แต่ตัวเลข 3% ที่ประกาศออกมาก็ยังเป็นตัวเลขที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ส่วนจีนนะครับจริงๆก็มีข่าวดีด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวของจีนอาจจะยังดูไม่ค่อยดีแต่จีนมีการประกาศกำไรของภาคอุตสาหกรรมนะครับในเดือนกันยายนเนี่ยปรากฏว่าพุ่งขึ้นสูงถึง 21.6% นะครับขึ้นมาทำจุดสูงสุดนะครับในรอบเกือบ2 ปีส่วนหนึ่งเลยครับก็เป็นอานิสงส์จากเรื่องของการส่งออกแล้วก็ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าของจีนนะครับส่งออกไปหลายประเทศทั่วโลกเลยแล้วก็ได้รับความนิยมไม่น้อยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้กำไรของบรรดาภาคอุตสาหกรรมของจีนเนี่ยมีสัญญาณการกระเตื้องขึ้นมา ส่วนพาดหัวข่าวอื่นๆนะครับจากทางฝั่งของ Investing ก็เป็นประเด็นเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับเฟดที่จะมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะครับแล้วก็รอจับตาสัปดาห์นี้การคุยกันระหว่างสหรัฐกับจีนว่าจะมีประเด็นเรื่องของการค้าเพิ่มเติมออกมาหรือไม่อย่างไรหลังจากที่คุณทรัมป์กับคุณสีจิ้นผิงมีกำหนดที่จะพบปะกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพาดหัวข่าวหลักๆตามที่ผมได้สรุปไป ส่วนรายการช่วง 10 โมงตรงนะครับ SET Navigator ภาคเช้าเดี๋ยวทีมงานของเราคัดสรรประเด็นน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยมีอะไรบ้างไปตามดูไฮไลท์กันก่อนครับ วันนี้มีหุ้นน้องใหม่เข้ามาซื้อขายด้วยนะครับก็คือบริษัท Mastech Link เริ่มซื้อขายวันนี้เป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวรอฟังรายละเอียดกันนะครับว่าบริษัทนี้เขาทำธุรกิจอะไรเปิดตลาดมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับส่วน IMF นะครับออกมาเตือนครับถึงเรื่องของวิกฤตหนี้ ว่า อาจจะเป็นประเด็นหลักที่เราต้องตาม ดูต่อจากนี้นะครับมีการเตือนว่าวิกฤตหนี้โลกเนี่ยกำลังจะมาถึง รายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันส่วนไทย Market Insight กับ Winning Playbook นะครับผมคุยกับนักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ในตลาดหุ้นไทยแล้วก็ปัจจัยที่เราต้องจับตามองนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับสัปดาห์นี้มีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐด้วยตลาดคาดการณ์แบบเต็ม 100% นะครับว่าน่าจะมีการ ลดดอกเบี้ยค่อนข้างแน่ แต่แนวโน้มในระยะต่อไปอาจจะต้องตามดูอยู่ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยกี่รอบนะครับ แล้วก็ DR Zoom In นะครับ วันนี้คุยตัว Meta นะครับ เจ้าของ Facebook เนี่ยณตรงนี้น่าสนใจเข้าไปลงทุนหรือไม่อย่างไรนะครับ มี DR ให้เลือกอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ในบ้านเรามีทั้งตัว 010680 นะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกับนักวิเคราะห์ใน ประเด็นนี้กันด้วยนะครับ ว่าถ้าจะกระจายลงทุนไปหุ้นต่างประเทศณตรงนี้มีตัวไหนน่าสนใจนะครับ ทั้งหมดนี้กลับมาติดตามพร้อมกันกับผมและทีมงานได้ในรายการ SET Navigator ช่วง 10 โมงตรงครับ